กับคนในคุก3คนได้ไหมอันเจียวอ่ะ2 ชั่วโมงอ่ะ
แรกคุณ
เจียว2 ชั่วโมง
ไปดู
500,000
ไปดูฝั่งด้วยไปดูฝั่งด้วยไปดูฝั่ง
จำผมไว้
ดูฝั่งดูฝั่ง
รถตำรวจเป็น
รถตำรวจ3คนอ่ะ
แลกกับรถแลกกับคน3แค่3คนเองนะในคุกอ่ะ
อะไรอ่ะ
รถตำรวจ3คัน
เนี่ยที่เจียว2 ชั่วโมงรถตำรวจมาแลก3คันไง
รถตำรวจต้องกี่คันนะครับกี่แสนครับรถตำรวจราคาเยอะนะครับเนี่ย
ผมออกไปผมก็ไล่เคสไม่ได้ครับผมบอกให้จังหวะนี้
เอาเงินมาดิ
ก็ต้องแบบสุดจะ
ผมเนี่ยเราบอกใครอยากทำทำเลย
ผบแซกผบแซก
เรียกว่า
ผบแซกครับผมเจียวเองฮะ
โดนแล้ว
ไหนครับท้ากูไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์ฮะให้เรียกมาฮะ
ใช้ตำรวจนานแล้วชอบใช้กำลังทำร้ายประชาชน
รอวุฒิอะรอวุฒิแล้วพวกมึงโดนแน่
เดี๋ยวประเทศนี้เดี๋ยวตลอดจะยุบประเทศจะยุบตำรวจแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไม่มีตำรวจให้ทุกคนเล่นแล้ว
ได้
เปิดได้อย่าเปิดนะ
ลองดีลองดี
อย่าเปิดนะอย่าเปิดนะ
มึงไม่เปิดกูเปิดนะเอาง่ายๆมึงไม่เปิดกูเปิดนะ
เฮ้ยคุณไม่ได้ไงเปิดได้ไง
แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ตำรวจเปิดได้ไง
ระเบิด
พวกผมมีที่จีเลยครับพวกผมมีที่จีเลยครับ
มึงรู้จักเปล่าไทยประดิษฐ์อะไทยประดิษฐ์รู้จัก
เปิดประตูหน่อยครับปวดฉี่ครับ
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยขอเข้าห้องน้ำหน่อย
เปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
อุ้มเข้าทีละคนเลยได้ไหมเนี่ยอ้าวอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนเนี่ยเอาบอกเอาบอกเอาบอก
เอาบอกไปเลยเอาบอกไปเลย
เชียร์โคตรเดือด
เข้าไปได้ไม่ได้รับนี้จะเข้าไปทีละคนเลยเนี่ย
อยาก
เฮ้ยมันออกไม่ได้มาดิ
เนี่ยเดินไปเนี่ยเดินไป
ไม่เห็นเพื่อนไม่เห็น
เดี๋ยวคนเดียวเอาให้สุดเอาให้สุด
มึงก็มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาปืนตกบททุกคนเลยดูดิ
ทำไมตำรวจมันโอพีจังเลยอ่ะ
แล้วมึงทำไมอ่ะ
ไม่